ละอองดาวพราวแสง
ยายแตน บอกให้ออกมาไงเล่า ยายแตน แย่ขนาดนี้เลยวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ถอยไปก่อน ถอยไปก่อน
<laughs> คุณกรกฎใช่ไหมคะ
อ๋อนี่เธอยังจำฉันได้เหรอ เธอนี่ยิ่งโตยิ่งแย่ขึ้นเยอะมากนะยายแตน
เออ คือว่าดิฉันไม่ได้ชื่อแตนค่ะ
อ๋อใช่สิเธอเปลี่ยนชื่อแล้วนี่ เป็นอะไรนะ อะไรละอองดาวใช่ไหม
อ๋อนี่คุณจะมาหาคุณดาวเหรอคะเธอไม่อยู่ค่ะ
อ้าว นี่เธอไม่ใช่ละอองดาวเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอ้อยค่ะอ้อยเป็นคนดูแลบ้านให้คุณดาวแต่ว่าตอนนี้เธอออกไปข้างนอกยังไม่กลับมาค่ะแต่ว่าจะกลับตอนดึกๆนะคะจะให้บอกไหมคะว่าคุณมาหา
ไม่ต้อง โอ้ยอะไรวะ
คุณกรกฎครับ <laughs> มาพอดีนะครับ มีเรื่องด่วนครับเรื่องสำคัญครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยสวัสดีผม โอ้โหคุณกรกฎครับ มีโทรเลขมาครับ
พดาจะกลับเมืองไทยวันที่ 14 เดือนนี้ค่ะ ไปรับพดาด้วยนะคะ
ทำไงดีวะ
You can buy my heart, sell my car, pay my liquor for the earth sure, and do the thing what you wanna do. Honey, let all my shoes, but don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything but stand me on my blue suede shoes. Come on. A blue, blue, a blue suede shoes. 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 Well, you can do anything but stand me on my blue suede shoes.
นี่ใจคอแกจะเต้นกับสาวๆครบทุกคนเลยไงวะแกถึงจะคิดออกอะฮะ
เฮ้ยใจเย็นๆสิว่าไอ้เพื่อนรัก ไอ้ของอย่างเงี้ยมันต้องค่อยๆคิด พ่อแกเนี่ยเคยเป็นถึงผู้พิพากษามาก่อนเนี่ยไอ้การจะไปบิดพลิ้วพินัยกรรมท่านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
นี่มะรืนนี้พระราชมัยจะกลับมาแล้วนะเว้ย แล้วถ้าเกิดเขารู้เรื่องนี้ฉันก็โดนสับเละแน่ๆ
ๆแกก็แต่งงานปลอมๆไปดิเอามรดกมาก่อนแล้วค่อยไปขอหย่ากับแม่แตนทีหลังไง
ไม่ได้ ฉันก็ต้องมีลูกกับเขาหรือไม่ก็ต้องอยู่ด้วยกันมาสัก10 กว่าปี แล้วถึงตอนนั้นฉันกับพระราชมัยไม่ต้องถือไม้เท้าเข้าพิธีไงวะ
งั้นก็เหลืออย่างเดียว บางทีเนี่ยแกอาจจะต้อง เสนอให้แม่แตนนั้นสัก20 ล้านอ่ะเพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องแต่งงานกับแก
แกคิดว่าคนอย่างยายแตนเนี่ย จะยอมแลกเงิน20 ล้านกับเงินพันล้านเหรอวะ
ไอ้กฎ นี่ แกต้องรู้จักต่อรองให้เป็นสิวะแกต้องไปเกลี้ยกล่อมเขานะบอกเขาว่าการแต่งงานกันไปโดยที่ไม่ได้รักกันเนี่ยมันก็ไม่มีความสุขหรอก วันนี้แกรีบกลับไปใช้คารมรัฐศาสตร์การทูตที่เรียนมาให้เป็นประโยชน์เข้าใจป่ะ ประเดิมคนแรกกับน้องสาวของแกเลย
จะบ้าเหรอฉันทำงั้นไม่ได้หรอก
เฮ้ย ถ้าแกมัวแต่พูดทำไม่ได้ทำไม่ได้เนี่ยฉันก็ไม่รู้จะช่วยแกยังไงแล้วนะเว้ย นี่ก็ช่วยฟรีๆนะเนี่ยปกติเนี่ยคิดค่าปรึกษาชั่วโมงหลายร้อยนะ
คุณกรกฎครับขึ้นข้างบนไหวไหมครับเนี่ย
ฉันยังไม่ขึ้น
อ๋อ
เออนี่
ครับ
ตึกเกตาน่ะเบอร์อะไรวะ
คุณกฎจะโทรหาคุณดาวเหรอครับ
ก็ใช่อ่ะดิมันเบอร์อะไรแล้ว
โอ้โหนี่มันตีหนึ่งกว่านะครับคุณกฎป่านนี้คุณดาวหลับแล้วเหรอครับ
เฮ้ยฉันไม่ได้ถามเวลา จะบอกไหมหรือฉันบุกไปเอง
โอ้ เอ้ยอย่าเลยครับคุณกฎครับอย่าเลยครับอย่าไปเลยครับขอร้องนะครับคุณกฎ
ก็บอกมาสิว่าเบอร์อะไรอะตึกนั้นอะ
มัน แบบโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ขอสายยายแตนหน่อย
ดิฉันแตนหรือว่าละอองดาวกำลังพูดค่ะ
<laughs> เจอกันจนได้นะละอองดาว นี่เธอคงคิดว่าการเปลี่ยนชื่อให้ฟังดูเพราะๆเนี่ย คงจะทำให้สารรูปเธอดูดีขึ้นงั้นเหรอ แต่ฉันก็ยังอยากจะเรียกเธอเหมือนเดิมนั่นแหละยายแตนยายแตนยายแตนได้ยินไหมยายแตน
ขอโทษค่ะนั่นใครกำลังพูดคะ
ฉันเหรอฉันก็กรกฎเบญจรงค์ไง
สวัสดีค่ะคุณกรกฎ เพิ่งทราบจากน้าชวนเมื่อตอนเย็นว่าคุณกลับมาแล้ว พอดีดิฉันไม่อยู่ออกไปธุระข้างนอกเลยไม่ได้อยู่ต้อนรับ ขอโทษด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันก็ไม่ได้อยากที่จะเจอเธออยู่แล้ว แต่ที่ฉันโทรมาเนี่ยนะ ฉันมีธุระสำคัญอยากจะคุยกับเธอหน่อย ฉันหวังว่าเธอคงได้ยินเรื่องไอ้พินัยกรรมพิสดารนั่นแหละใช่ไหม
ทราบแล้วค่ะ
ถ้างั้นเอางี้นะ ฉันจะเสนอเงินให้เธอ20 ล้านบาท เพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องแต่งงานกับฉัน
ดิฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ที่ยอมทำตามเงื่อนไขก็เพียงเพราะว่าอยากจะตอบแทนบุญคุณคุณพ่อค่ะ
นี่เธอเลิกกับพ่อฉันมาอ้างสักทีได้ไหมฮะเธอคงคิดว่าฉันคงต้องง้อเพื่อขอแต่งงานกับเธองั้นเหรอเธอเข้าใจผิดแล้ว เพราะจริงๆแล้วมรดกทั้งหมดทรัพย์สมบัติทั้งหมดมันควรจะเป็นของฉันอยู่แล้วแต่เธอคงจะไปฉอเลาะอ้อนพ่อฉัน จนพ่อฉันเห็นว่าฉันควรจะมีเมียสักคนหนึ่งซึ่งต้องเป็นเธองั้นใช่ไหม
คุณกรกฎคะดิฉันไม่เคยทำอย่างที่คุณพูดนะคะ
นี่เธอหยุดพูดไปเลยดีกว่า เธอต้องการสักเท่าไหร่เธอบอกฉันเลยดีกว่าเธออยากได้สักกี่สิบล้านนะกรกฎคนนี้มีให้เธอคล่องคล่องอยู่แล้ว เธออยากจะได้เหล็กเธอก็บอกมาเลยหรือยังไงหรือต้องการให้ฉันประกาศให้ทุกคนรู้ไหมว่าเธอเป็นน้องสาวฉัน หน่อยใช้นามสกุลร่วมกันยังไม่พอ นี่ยังมาตีค่าตัวเองมีเงินเป็นพันพันล้านงั้นเหรอฮะ คงอยากจะเป็นคุณนายเบญจรงค์เต็มที่เลยสิท่า
นี่คุณหยุดพูดได้หรือยังคะ คุณกำลังพูดจาดูถูกฉันนะ
<laughs> ฉันว่าแค่นี้มันยังน้อยไปนะเธอจำไว้เลยนะว่าคนอย่างฉันน่ะไม่มีวันที่จะแต่งงานกับเธออยู่แล้ว ถึงแม้ว่าฉันจะมีคนรักอยู่แล้วก็ตามหรือว่าหัวใจฉันจะว่างก็ตามฉันไม่มีวันที่จะแต่งงานกับเธอหรอก เพราะสารรูปของเธอเนี่ยนะฉันจำได้ไม่มีวันลืมยายเด็กสกปรกขี้มูกเกอะกรังขี้ตาแฉะตัวอ้วนกลมอย่างกระไหกระเทียมต่อขาหน้าตาเหมือนเด็กอมโรคยังไงอย่างนั้น อย่าหวังเลยนะว่าเธอจะได้เป็นเมียฉันน่ะ เธอเก็บเอาไอ้วิชาแม่บ้านเธอเนี่ยไปใช้กับผู้ชายคนอื่นเถอะ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะคุณกรกฎ ตอนเด็กๆนิสัยแย่ยังไงเนี่ยโตขึ้นยิ่งพัฒนาให้มันแย่ตามขึ้นไปอีกนะ ดิฉันจะบอกให้นะว่าดิฉันก็ไม่เคยคิดอยากจะแต่งงานกับคุณที่ดิฉันยอมทำตามเงื่อนไขพินัยกรรมเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะทดแทนบุญคุณของคุณพ่อแต่หากคุณไม่พอใจดิฉันก็ยินดีจะเขียนสัญญาไม่แต่งงานกับคุณให้เก็บเงินพันล้านของคุณเอาไว้เถอะ ดิฉันจะไม่ขอแตะต้องแม้แต่สตางค์แดงเดียว
ฮัลโหล ฮัลโหล